สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 30 พฤศจิกายน 2563 นะคะ ในภาพรวมตลาดของ SET Index ของเราวันนี้นะคะ เรามองภาพจะเริ่มแกว่งออกทางด้านข้างนะคะ เป็น sideway ในกรอบ 1420 1450 นะคะ หลังจากที่ตัว SET Index เนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างยาวนานนะคะ ความผันผวนในระหว่างทางน่าจะเริ่มมีมากขึ้นนะคะ ท่ามกลางปัจจัยแวดล้อมตลาด ซึ่งหลาย ๆ ปัจจัยเนี่ยได้ price in หรือว่า factor เข้าไปในราคาเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ระหว่างการรอความคืบหน้าหรือพัฒนาการของปัจจัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองภายในนะคะ เรื่องของ fund flow ที่ไหลเข้ามานะคะ ในระดับหนึ่งจาก ประโยชน์ที่เกิดขึ้นนะคะในการ shift ตัว fund flow ที่ให้ไหลเข้ามาในภูมิภาคหลังจากที่ไบเดน ได้ ตัวเป็นตัวประธานาธิบดีนะคะ แล้วก็หลาย ๆ ข่าวนะคะ รวมไปถึงเรื่องของการประชุมแมตช์สำคัญสำคัญนะคะ อย่างในสัปดาห์นี้เนี่ยก็คงต้องจับตาในเรื่องของการประชุม OPEC Plus นะคะ ถึงแม้ว่านักลงทุนเนี่ยจะ price in ในเรื่องของการผลการประชุมไปแล้ว ทุกคนคาดการณ์ในทำนองเดียวกันว่า ตารางการปรับเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันของ OPEC เนี่ยน่าจะต้องถูกเลื่อนออกไปนะคะ จากเดิมเนี่ยจะ มีตารางการปรับเพิ่มนะคะในช่วงมกราคม64นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เป็นปัจจัยหนุนหุ้นกลุ่มพลังงาน แล้วก็ปิโตรเคมีขึ้นมานะคะ ประกอบกับในเรื่องของ sentiment เรื่องของ global play ที่กลับเข้ามานะคะ หลังจากที่ได้ไบเดนเข้ามาเป็นประธานาธิบดีก็มีผลประโยชน์เอื้ออย่างต่อเนื่องนะคะ ตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะยังคงเป็นบวกกับ2 sector นี้ต่อไปนะคะ ส่วนประเด็นเรื่องของการเมืองภายในนะคะ ก็ กลุ่มคณะราษฎรก็ มีการนัดชุมนุมอย่างต่อเนื่องนะคะ เมื่อวานนี้ไปที่กองกรมทหารราบที่ 11 นะคะ ก็มีข้อเรียกร้องใหม่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ เรื่องของพรก.การโอนอัตรากำลังพลของกรมทหารราบที่ 1 และ 11 เป็นกองกำลังส่วนพระองค์นะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าต้องจับตาตัวพัฒนาการของการชุมนุมเรียกร้องนะคะ ข้อเรียกร้องเพิ่มเติม การชุมนุมที่มามาไปไปนะคะ แล้วก็การรับมือของภาครัฐนะคะ อย่างต่อเนื่องนะคะ ในทุกครั้งหรือว่าทุกที่ที่มีการชุมนุมนะคะ ก็ถือว่าเป็นปัจจัยรบกวนเข้ามาในตลาดแล้วกันนะคะสำหรับการเมืองภายในก็ต้องเข้ามาเป็นระยะนะคะ ในส่วนของ Fund Flow นะคะ ก็ต้องบอกว่ายังมีแนวโน้มที่ดีนะคะ ในแง่ของ Flow ที่ไหลเข้ามาในสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ ซึ่งก็ตัว Emerging Market รวมถึงตลาดหุ้นไทยก็เป็นหนึ่งใน Target ที่มีการไหลเข้ามาในรอบนี้อย่างชัดเจนนะคะ ของนักลงทุนต่างชาตินะคะ จะเห็นว่ามีการร่วงลงของสินทรัพย์ปลอดภัยค่อนข้างชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทองคำนะคะ หรือว่า Dollar Index นะคะ ก็เป็นลักษณะของ Risk on Mode นะคะ ก็ยังถือว่าน่าจะยังคงเป็นบวกเพียงแต่ว่าขึ้นมาค่อนข้างเยอะแบบนี้เนี่ย ก็อาจจะมี profit taking ระหว่างทางสลับไปสลับมา แต่ยังไม่ได้ทำให้แนวโน้มในขาขึ้นเปลี่ยนแปลงไปนะคะนักลงทุนอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวัง แต่ว่า ยังเก็งกำไรต่อได้นะคะที่น่าระวังนะคะก็คือเรื่องของการติดตามตัวโควิด -19 นะคะการแพร่ระบาดทั่วโลกก็ถือว่ายังอยู่ในสถานการณ์ที่ ดูมีความสุ่มเสี่ยงอยู่ในไทยเองเช่นเดียวกันนะคะเริ่มพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะคะ2รายนะคะเชียงใหม่เชียงรายแต่ว่าจากข้อมูลเบื้องต้นเป็นหญิงไทยนะคะที่รายแรกเนี่ยมีการเข้ามาจากการหลบหนีข้ามพรมแดนแม่สายเข้ามานะคะแล้วก็มีผู้ที่ไปติดต่อเชื่อมโยงกันค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะแล้วก็พบอีกท่านหนึ่งที่เชียงรายด้วยนะคะซึ่งตรงนี้ ก็ถือว่า น่าจับตานะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนะคะกำลังอยู่ในเทศกาลเฉลิมฉลองการท่องเที่ยวแล้วก็เชียงใหม่เชียงรายเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็น target ที่ยอดฮิตที่ทุกคนประชาชนไปกันค่อนข้างมากนะคะคงต้องจับตาดูอีกสักระยะหนึ่งสำหรับการแพร่ระบาดในรอบนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นภาพรวมของการลงทุนนะคะที่อาจจะต้องจับตาดูพัฒนาการของ factor ที่แวดล้อมอยู่ช่วงนี้คิดว่าน่าจะเริ่มออกด้านข้างนะคะหุ้นเด่นประจำวันนะคะวันนี้เลือก2ตัวก็คือตัว MK Restaurant นะคะกับตัวปูนใหญ่นะคะ SCC นะคะก็ ตัว MK Restaurant เนี่ยตัว M เนี่ยเรามองเข้าสู่ช่วง High Season นะคะรับประโยชน์ช่วงวันหยุดยาวรับประโยชน์จากมาตรการช็อปดีมีคืนในปีนี้ด้วยนะคะกอบกับในระยะสั้นมี Catalyst ในเรื่องของการถูกนำเข้าไปคำนวณใน MSCI Small Cap Index นะคะก็น่าจะหนุนตัวการเก็งกำไรในราคาหุ้นนะคะในส่วนของปูนใหญ่นะคะแน่นอนที่สุดอยู่ในธีม Global Play นะคะมองเรื่องของส่วนต่างราคาผลิตภัณฑ์ Q to date เนี่ยก็แข็งแกร่งนะคะบวก 7% นะคะ Q on Q นะคะในขณะที่เศรษฐกิจโลกเนี่ยดีขึ้นนะคะต่อเนื่องนะคะก็ปีหน้าก็น่าจะยังมีโอกาสหนุนเรื่องของปิโตรเคมีให้ดีต่อเนื่องนะคะแล้วก็คาดว่า จะมีแรงซื้อสลับสวิตช์กลับเข้ามาใน SCC นะคะขึ้นมาไล่ตามตัว PTTGC ที่ขึ้นไปก่อนหน้านี้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยพอร์ตโมเดลของเรานะคะให้ตั้งซื้อ M ที่ 55.5 นะคะ SCC ที่ 377 นะคะส่วน PRM แล้วก็ตัว CBG ยังคงถือต่อในพอร์ตนะคะแล้วก็ Technical Pick 3 ตัววันนี้นะคะมี BJC นะคะ Plan B แล้วก็ TPIPP ค่ะ
ค่ะ IVL นะคะก็ฟื้นตัวตามเศรษฐกิจโลกนะคะ outlook quarter 4เนี่ยแนวโน้มต้องบอกว่าก็ฟื้นตัวนะคะปัญหาที่เกิดขึ้นใน quarter 3เนี่ยมีเรื่องพายุลอร่านะคะก็ทำให้ตัว Huntsman นี้ปิดไปนะคะส่วนหนึ่งแล้วก็ในเรื่องของตัว quarter 4ที่คิดว่าจะดีขึ้นเนี่ยก็เนื่องจากในเรื่องของทั้ง volume ก็ดีขึ้นส่วนต่างราคาก็ดีขึ้นนะคะโดยภาพรวมๆนะคะแล้วก็อาจจะได้เงินประกันเข้ามานะคะในส่วนที่มีผลเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งจากเรื่อง ฟ้าผ่าที่สหรัฐแล้วก็ลอร่าที่เกิดขึ้นนะคะ โดยหากแยกตามกลุ่มผลิตภัณฑ์เนี่ยต้องบอกว่าเพชรเนี่ยยังค่อนข้างดีนะคะเนื่องจากว่าตัวปริมาณการขายเนี่ยได้จากในหลักๆก็คือในเรื่องของ packaging ที่ดีนะคะส่วนไฟเบอร์เนี่ยดีขึ้น quarter on quarter นะคะโดยเฉพาะในกลุ่มไลฟ์สไตล์นะคะที่ตัวห้างเนี่ยกลับมาเปิดให้บริการตามปกตินะคะ mobility เนี่ยที่เกี่ยวข้องกับพวกท่อง ขนส่งพวกยานยนต์เนี่ยอาจจะฟื้นตัวได้น้อยกว่านะคะเทียบกับในอดีตนะคะIOD เนี่ยคือ เพิ่มขึ้น QQ เช่นกันนะคะหลัง Huntsman ที่กลับมาผลิตได้ตามปกตินะคะ แนวโน้มแบบนี้เนี่ยยังดีต่อเนื่องในปีหน้านะคะโดยยังมองว่าในตัวเพชรเองเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่เป็นตัวดีที่สุดในกลุ่มนะคะเนื่องจากทางบริษัทเองเนี่ยก็ตั้งเป้าขยายกำลังการผลิตเพชรเนี่ย เป็น 750,000 ตันในปี 2568 จากปัจจุบันที่อยู่ประมาณสัก 269,000 ตันนะคะไฟเบอร์เนี่ยก็คงจะค่อยๆฟื้นตัวตามนะคะ IOD เนี่ยคงคาดหวังนะคะว่าโรงงานแครกเกอร์ที่สหรัฐเนี่ยจะกลับมาเดินเครื่อง ได้นะคะในปีหน้าเป็นต้นไปนะคะแต่ว่ามองในเรื่องของแนวโน้มราคาผลิตภัณฑ์เนี่ยคงฟื้นตัวได้ ไม่ได้แบบเยอะแบบในอย่างเช่น2ปีที่ผ่านมานะคะ ปรับราคาหุ้นเนี่ยต้องบอกว่าปรับขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะหลังจากจีนที่กลับมาฟื้นตัวแล้วก็เรื่องการพัฒนาวัคซีนที่มีความสำเร็จมากขึ้นนะคะซึ่งจะหนุนให้เศรษฐกิจโลกกลับมาได้นะคะ อัพไซด์เนี่ยต้องบอกว่าเหลือค่อนข้างน้อยแล้วนะคะทำให้ทางฝ่ายปรับลดคำแนะนำลงมาเป็นถือนะคะราคาพื้นฐาน30 บาทค่ะ
ครับต่อในส่วนของทองคำนะครับ ทองคำก็ในวันศุกร์นะฮะก็ปรับตัวลงแรงนะครับพร้อมกับ Dollar Index นะครับวันศุกร์เนี่ยก็คือหลุด 1,800 เหรียญนะครับก็เป็นสัญญาณขายนะฮะอย่างที่บอกตั้งแต่หลุดไป 1850 แล้วนะฮะก็เป็นสัญญาณขายอย่างต่อเนื่องนะครับหลุด 1,800 เนี่ยก็เป็นสัญญาณที่บอกว่าแนวโน้มของในช่วงระยะสั้นเนี่ยก็ยังคงเป็นขาลงต่อนะครับถึงแม้ว่าปัจจัยที่เคยบอกไปในช่วงระยะกลางระยะยาวยังคงมีแรงหนุนในเชิงบวกอยู่ทั้งหลังก็คือว่าในเรื่องของความคาดหวังในอัตราเงินเฟ้อนะครับแล้วก็เรื่องของการฟื้นตัวในเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะหนุนในส่วนของตัวอัตราเงินเฟ้อได้นะครับแต่ว่าในช่วงระยะสั้นเรามาดูก่อนครับว่าตอนนี้ทองคำก็หันมาตอบรับ ในเชิง ลบต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะครับก็ในส่วนของตัวทางฝั่งจีนก็จะเห็นว่าในส่วนของตัวเลข PMI จีนในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับฟื้นตัวมากกว่าที่คาด นะครับที่คาดไว้ได้ฟื้นตัว อยู่ระดับที่ประมาณ 51.5 จุดนะครับแต่ว่าในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยตัว PMI การผลิตของจีนเนี่ยฟื้นตัวมาที่ 52.1 จุดนะครับก็เป็นสัญญาณในเชิงบวกว่าตัวเศรษฐกิจจีนน่าจะเริ่มกลับมาได้เหมือนกันนะครับส่วนในส่วนของโควิดเคสเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการระบาดเพิ่มเติมนะครับถึงแม้ว่าตัวผู้ติดเชื้อยังคงเพิ่มขึ้นสูงอย่างต่อเนื่องนะฮะแต่ตอนนี้เหมือนนักลงทุนยังเข้ามาอยู่ในโหมด risk on นะครับยังสามารถรับความเสี่ยงได้สูงขึ้น นะครับ ทางด้านของ SPDR เนี่ยถ้ามาดู movement ของเขาเนี่ยถึงแม้ว่าวันศุกร์จะยังไม่มีการ ขายออกมาเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าในส่วนของ 3-4 วันที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เนี่ยคือขายรวมกันเนี่ยติดต่อกันรวมแล้วสัดส่วนประมาณ 25.39 ตันนะครับถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับอย่างที่บอกว่าทุกสัญญาณตอนนี้ confirm ว่าตัวสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยได้รับความนิยมมากกว่านะครับตัวสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยอย่างทองคำและดอลลาร์ก็ถูกขายออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ในแนวโน้มวันนี้นะครับด้วยเศรษฐกิจเนี่ยก็ติดตามตัวเลขของยอดขายบ้านมือสองนะครับก็คาดว่าจะฟื้นตัวนะครับตัวทองคำก็น่าได้รับแรงกดดันตรงนี้ต่อไปนะครับ ในระยะสั้นวันนี้เราจึงมองกรอบว่าทองคำเนี่ยยังคงแนะนำเป็นฝั่ง short อยู่นะครับเป็น trading short GOZ20 ในกรอบ 1772 นะครับ 1792 นะครับ ให้ติดตามแนวรับสำคัญนะครับถ้าเป็นตัว spot เนี่ยก็คือ 1770 นะครับให้ลองดูนะครับว่าตรงนี้อาจจะเป็นถ้าหลุด 1770 ได้ก็อาจจะลงไปทดสอบแนวรับต่อๆไปได้ นะครับส่วนถ้าเป็น trend trade นะครับในวันศุกร์ที่ผ่านมาเรามีการ take profit นะครับที่เราได้เข้า short ไปที่ 1795 นะครับก็เข้า short ไปที่ 1815 นะครับผม take profit ที่ 1795 นะครับบวกไป 20 เหรียญนะครับสำหรับวันนี้เราแนะนำเป็นเปิด short ใหม่นะครับสำหรับ trend trade ที่ 1790 นะครับตั้งเป้า take profit ที่ 1770 แล้วก็ stop loss ที่ 1,800 นะครับ ครับสำหรับ มุมมองของตลาดก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ